โอเคสวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้เรานำเสนอกับ รถเกี่ยวคูโบต้า DC70 นะครับผม คันนี้เป็น 70G นะครับไม่ใช่พัดนะฮะอันนี้ติ๊กเกอร์ติดเกินนะครับผม 70 แรงตอนนี้จดทะเบียนปี 56 นะครับลูกค้าระบบทำงานได้ปกติ สภาพแท็กก็โอเคครับ roller สวยนะครับ ปูปากเลดใหม่นะครับเลดปูปากใหม่นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ 70G นะครับลูกค้าปี 56 นะครับรถทำงาน 3,100 ชั่วโมงนะครับ แท็กสวยนะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ท่อส่งข้าวมอเตอร์สวิงเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้าหลังคาก็ใหม่นะครับ นี่ก็พวกชุดฝาข้างอะไรก็ใหม่ นะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มอเตอร์สวิงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูท่อส่งข้าวปล่อยข้าวดูนะครับ คันนี้ส่งฟรีในระยะทาง500 กิโลเมตรนะครับ โซนอีสานส่งได้นะครับ นะครับ ใครต้องการหาแทรกเตอร์นะครับ70แรงนะครับรถเกี่ยวนะครับ70แรงนะครับ70 DC 70G นะครับผมปี56นะครับสภาพสวยๆนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ 425,000 นะครับตะแกรงก็ยังสวยอยู่เลยนะฮะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ70นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ระบบน้ำแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวลองดูดิว่าน้ำดันหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเปิด ตัวแผงก่อนนะครับ โอเค รอแป๊บรอแป๊บ อ้าวเอาแผงออกเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ นะครับผม เดี๋ยวต้องเร่งเครื่องก่อน ดันไหมอย่างนี้ดันไหม รอวอน้ำเปิด โอ้ดันไหม ดูเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะ เอ้ ครับผม เสื้อเกียร์ก็ดีนะครับไม่มีแตกนะครับ ด่วนๆนะครับลูกค้าช่วงนี้ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ หารถเกี่ยวนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับก็ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับกับ 70G นะครับ DC70 นะครับปี 56 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ 425,000 บาทนะครับส่งฟรีในระยะทาง 500 กิโลเมตรนะครับ โซนอีสานนี่เราส่งให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ